สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะจ๊ะกับหลายๆคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนแล้วเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าศูนย์แปด ท่านสามารถ เอ่อจะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบค่ะท่านสามารถลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะช่วงนั้นท่านอายุ ห้าสิบเก้า ปีค่ะก็ลงได้เลยในช่วงนั้นค่ะท่านอายุ ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะก็ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งของ เดือนนั้นถ้าท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนนั้นอันนี้กรณีวันที่หนึ่งท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปี เอ่อเป็นต้นไปเลยนะคะค่ะก็สำหรับท่านที่สอบถามมา ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าศูนย์แปด ค่ะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไม่ควรเกิน ไม่ควรเกินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าท่านลงแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป ค่ะบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารซึ่งเป็นของท่านเองเป็นของผู้มีสิทธิ์ได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังบางธนาคารถ้าเจ้าตัวไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่สะดวกไปได้ด้วยตนเองทำอย่างไรใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจะไปขอกับหน่วยงานที่ท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้จะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือจะซื้อแถวร้านก็เขียนแบบพิมพ์ก็ได้เป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปท่านลงนามตรงผู้มอบอำนาจ ส่วนผู้รับมอบอำนาจจะให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านญาติพี่น้องค่ะที่อยู่ทางบ้านก็ได้นะคะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านค่ะญาติพี่น้องก็จะลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจนะคะส่งไปรษณีย์รวบรวมพร้อมเอกสารหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของท่านเองของผู้มีสิทธิ์รับรองเอกสารถูกต้องนะคะทุกฉบับรวบรวมส่งไปรษณีย์ใช้เวลาไม่นานนะคะใช้เวลา ไม่นานในส่วนของรายละเอียดที่จะกรอกลงในหนังสือมอบอำนาจ ค่ะก็กระชับกระชับค่ะมอบอำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจมีอำนาจจัดการลงทะเบียนผู้สูงอายุตลอดจนให้ถ้อยคำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แทนข้าพเจ้าจนเสร็จการแค่นี้นะคะใช้เวลาไม่นานกับการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยนะจ๊ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ